ครับผมเก่งจากร้านบุรินทร์แอนทีคนะครับอ่าวันนี้ลูกค้าได้นำเหรียญห้าบาท มาขายกับทางร้านนะครับ ที่ทางร้านรับซื้อนะครับ แค่นี้นะครับ สิบเอ็ดเหรียญห้าสิบห้าบาท ลูกค้ารับเงินไป สี่พัน บาทนะครับอ่ามาดูว่าทำไมถึงได้ สี่พัน บาทนะครับเหรียญห้าบาทปีสองห้าสี่หกนะครับผมทางร้านรับซื้อนะครับเนี่ยปีสองห้าสี่หกเห็นไหมฮะทุกอันต้องสองห้าสี่หกหมดนะครับผม เหรียญห้าบาทจะรับซื้อปีสองห้าสี่หกนะครับกับสองห้าสี่ศูนย์ เนี่ยเหรียญห้าสองห้าสี่หกสภาพทั่วไปก็เหรียญหนึ่งสองร้อยถึงสี่ร้อยบาทครับถ้าสวยๆก็สี่ร้อยถึงห้าร้อยนะครับใครมีส่งรูปมาประเมินราคาทางแชทกับทางร้านได้เลยนะครับมีกี่เหรียญก็รับซื้อนะครับเนี่ยครับห้าสิบห้าบาทแลกสี่พันมีอยู่จริงนะครับผมเนี่ยห้าบาทปีสี่หกนะครับใครมีส่งรูปมาประเมินราคาทางแชทกับทางร้านบุรินทร์แอนทีคได้เลยนะครับทางร้านรออยู่นะครับหรือจะเอามาให้ผมที่ร้านที่เก่งร้านเก่งคลองถมเซนเตอร์ตรงข้ามวัดพระพิเรนทร์ ตรงถนนวรจักรได้เลยนะครับเปิดร้านทุกวันนะครับผมรออยู่นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ